สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว สถานการณ์วันนี้หลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าชาวสวนยางพารากำลังประสบปัญหาสภาวะราคายางพาราที่ตกต่ำกันอย่างต่อเนื่องค่ะส่งผลให้ชาวสวนยางในพื้นที่ภาคใต้ต้องปรับตัวหันไปประกอบอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวค่ะติดตามได้จากนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ
ที่นี่ตลาดนัดยามเช้าในอำเภอสายบุรี ท่ามกลางบรรยากาศในฤดูฝน เราจะพบเห็นพืชผักพื้นบ้านจำนวนไม่น้อย ซึ่งผักเหล่านี้ส่งตรงมาจากสวนหลังบ้านของเกษตรกรชาวสวนยาง เมื่อชาวบ้านที่เสร็จภารกิจจากการกรีดยางแล้ว ก็จะมีอาชีพเสริมที่หลากหลาย
ราคาเก้าสิบแต่เดี๋ยวนี้โล สิบแปดบาท ถูกมาก Kalau tegek-tegek dia mau jual ada berlaku ประมาณหกเจ็ดร้อย พันกว่าก็มีพิยาแกsangat lah sebab kalau เมื่อก่อนtu uh, so beli tu banyak kek orang bolehแบบ อ่าแปดร้อยเก้าร้อยพันกว่าเดี๋ยวนี้ได้สองร้อยกว่าบาท ยอดถูกมากเลย
กะซ้อเป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่ใช้วิถีชีวิตแบบพึ่งพาในยามที่ราคายางเปลี่ยนแปลง วันนี้ก็เช่นกัน พวกเราจึงติดตามแม่ไปที่สวนหลังบ้านกัน สวนหลังบ้านแม่มีไม้ฟืน ผักหวานป่า ขิงข่า ผักที่แม่ปลูกไว้และขึ้นเองตามธรรมชาติ วันนี้ฝนตก แม่บอกว่าน่าจะมีเห็ดด้วย เราตามแม่ไปเก็บกัน
Sini ปลูกtu นานในแบบtuคนที่นี่ปลูกผักปลูกอะไรปลูกถั่วปลูกอะไรยังไม่มีอะไรdah raya ya. Tanam timun jual bek tu lah.
Dua.
Mami bek tu sini. ปลูกtimun batang. Musim musim timun Cina, timun Cina. Tanam jagung, tanam kacang, tanam bek tu sini.
นี่ก็ถ้าถามว่ากรีดยางอย่างเดียวอยู่ได้ไหมอยู่ไม่ได้ ต้องมีอาชีพเสริมอย่างอื่นอย่างเช่นเอ่อออกไปค้าขายหรือไม่ก็เป็นลูกจ้างรับจ้าง เอ่อเสริมด้วย มันอยู่ไม่ได้กับสวนยางอย่างเดียว
วันนี้ความยั่งยืนของรายได้ก็ยังคงเป็นความต้องการหลัก แต่การสร้างทางเลือกในการประกอบอาชีพก็เป็นอีกหนทางที่แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ในขณะนี้ นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี รายงาน
จากการหันมาประกอบอาชีพเสริม ควบคู่ไปกับการทำสวนยางพารา ยังคงเป็นอีกทางเลือกที่เป็นทางลอดให้กับชาวสวนยางพารา ท่ามกลางวิกฤตราคายางที่ตกต่ำนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัวมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ